สวยเลยนี่ เอา
นี่แหละรถคันนี้ที่ว่าจะไปเรียน
เออนี่แหละ
วันอังคารเนี่ยนะ
จะได้ฟังเสียงระนาด เรา
อ๋อทางบางนา
นั่นแหละนั่นแหละ
ขึ้นทางด่วน กรุณาไปเลย
คนพวกนี้เขามองไม่เห็นแต่เขาจะมีจินตนาการแล้วเขาจะจำเสียงไว้เขาจะจำเสียงไว้
ตอนนี้ พี่จ๋านี่คือมองเห็นไง
ครับ
นี่พี่จ๋าจะอธิบายให้คนที่เขามองไม่เห็นแต่กำเนิดได้ง่ายกว่าเพราะว่าเราต้องแต่อธิบายต้องใจเย็นๆนะคือถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเราต้องค่อยๆอธิบายว่าแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ว่าบางคนเป็นเจ้าอารมณ์ไปอธิบายโดย
จริงพี่จริงใช่เลยใช่เลย
ค่อย
อ๋อบางคนอย่างนี้ ตีนี่ก็มี
อะไรเจ้าเนตรจะโดน เดี๋ยว
อ๋อนี่
อ๋อไม่พูดถึงสมัยตอนอยู่พัทยาไง
โอ้โห
ครูธิดา วัดผมประจำอ่ะ เขียนสเลดผิดก็ไม่ได้ฮะ
แล้วพี่จักรอยู่ใคร
ใครเป็นครูสอนเธอ
ครูธิดา
ใครเป็นครูสอนเธอ
ครูธิดาครับ
อันนี้บรรยากาศ
ครูที่โรงเรียน
นั่งรถ กลับ
เวลาเขียนผิดก็
นะครับ
เวลาเขียนผิดก็ตีบางทีก็จับครูสเลด อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้แม่นี่มันเคยอยู่ปากเกร็ดด้วยใช่ป่ะ
เคย
แล้วได้ข่าวว่ามันมาแข่งโกบอลน่ะแล้วครูสมชายแกมาเป็นกรรมการที่สนามชัยเนี่ย
ใช่ครับใช่
แล้วครูสมชายแกมาเจอไอ้เมฆไม่ถือไม้เท้าแกสั่งวิดพื้น เมฆบอกว่ามันไม่ใช่ศูนย์ปากเกร็ดเฮ้ยครูสั่งวิดที่ไหนก็ได้เว้ย ครูสั่งวิดที่ไหนก็ได้เว้ยดังไง
เมฆวิดพื้น30
หน้าตึกเจ๋งเลย
นี่ตึกสู่เล่าแล้ว
แล้วทีเดียว
ทำไมเรียนก็เรียนมาแล้วทำไมไม่ถือไม้เท้ามา
อ๋อพี่แน่นอนตอนนั้นเลย ต้องถือไม้เท้ามาให้เขาเห็น ไม่งั้นโดน
เออ
ไอที
เอาเราส่งเสียงเขาหน่อยเร็ว
เนี่ยทางไปแอปสันน่ะ
แน่นอนเกตเวย์เกตเวย์
ใช่ทางเข้าไปเออนั่นแหละทางไปเอสสัน
ฮะ
ทางไปคือ
ทางไปเกตเวย์
ทางไปเอสสันนี่แหละเนี่ยนะ คลองหินดาดอ่ะ
คลองหินดาน คลองหินดานนี่โอ้โหแบบ
หลุมโคตรเยอะเลยโอ้โห
หินดาดอยู่ไหน
หินดานก็โคราช
โคราชอยู่ไหน
แล้วกินอะไร
อยู่โคราช
สองแก้ว
โคราชอยู่ปากช่องปากช่องอยู่ไหนอยู่โคราช
โอ้ย ยังพี่
ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยปากช่องอากาศพอๆกับที่เนี่ย
ใช่ใช่ปีที่แล้วพี่ไปนอน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าผมจะไป
เช้า
อาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวแล้วปากช่อง
ขาสั่น
ไปเยี่ยมแม่ยาย
เฮ้ยแต่ไปโพธิวดาพี่อ้นก็ได้ไปเนาะ
ได้ไปครับ
อยู่แถวไหนกันพี่อ้น
อยู่หมู่บ้านทันตะวัน
ทาน
แถวตลาด
เขาหน่อยนะ
แถวตลาดแขก
น้าผมก็อยู่บนน้าผมก็อยู่บนตะวัน
หมู่บ้านติดเขาอุ้ยบรรยากาศดีมาก
บ้านเดี่ยวหลังนี้นะ
บรรยากาศโคตรดีเลย
จะไปนอนรีสอร์ทตรงข้ามรถไฟไปหน่อยอ่ะ
ก็อยาก
อยู่สามสี่รีสอร์ท
แล้วไปพี่ไปปากช่องที่ดูพี่ไปยังไง
นั่ง บางรถตู้บางทีรถทัวร์
รถทัวร์ผมว่ารถทัวร์รถตู้นครชัยแอร์ไม่นครชัยแอร์รถทัวร์นี่
ตู้เทวดา
มาทัวร์ ไปเอารถมาทัวร์
แต่ว่า
ทัวร์มันจะจอดตรงหน้าบ้านผมเกือบถึงบ้านผมเลย
แต่ว่ารถทัวร์ตอนเนี้ยมันไปจอดโลตัส จอดมันไม่จอดตรงบขสเก่าแล้วมันไปจอดโลตัสทีนี้ว่าถ้าจะโลตัสมาจาก
จะไม่เข้าศูนย์
บ้านพี่อ่ะ มันค่ามอเตอร์ไซค์เป็นร้อยอ่ะ
บ้านผมเนี่ย ถ้าบขสเก่าใกล้มากเพราะว่า500 เมตรเองเลย บ้านผมอยู่ซอยโรงสูบ คือมันใกล้เลย
เอ็มรู้ไหม บ้านพี่อ่ะนั่งรถไปเขารถเป็นพัน
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
อ้าวก็มีเหมารถไปไง
อาจารย์
พี่มันจะไปปากช่องเหรอไปเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะอาทิตย์หน้า
จะไปกันเนี่ย
พี่ไปเพิ่งกลับมาเมื่อเดือนที่แล้วไปทอดกฐิน
เปิ้ล
เดือนก่อน
ที่ไหนเปิ้ลปากช่องเหรอ
ใช่ บ้านที่เปิ้ล
ผมรู้ว่าอยู่ปากช่อง
เดือนตุลามั้ง ใช่เดือนตุลา
บ้านทานตะวันก็ น้าผมอยู่นั่นแหละ
อ๋อนั่นแหละอุ้มวันทานตะวัน
น้าผม
บ้านแม่ยายอยู่ในนั้นเลย
ทำไมฉันถึงเหมารถไป
อยู่ตลาดช่อง
ความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
แล้วรู้ไหมทำไมฉันถึงเหมารถไปไม่ใช่อวด
ผู้รับชมหนึ่งคน เครื่องมือ F8 สลับให้เป็นกล้องหน้า
ที่บ้านไม่ที่บ้านก็เป็น
เปิดดูปิดแฟลชสถานะแฟลชสลับให้เป็นกล้องหน้า
ให้เรา
ผู้รับชมหนึ่งคน
เหมือนว่าเราไป
ความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
ตรงไหนไม่สะดวกแล้วก็มีคนของเราไปโอกว่าไง
เสร็จสิ้น
ใช่ใช่
เราไม่ต้องมาเราไม่ต้องไปเป็นภาระให้เขา
ผมก็คิดอย่างนั้นเวลามีงานแบบเอาคนของเราไปดีกว่า
ใช่อยากลุกไปไหนใครอยากถ้าญาติคนไหนอยากมา
แล้วก็หาที่พัก
พี่ไปพี่เช้าเย็นกลับ คือออกจากบ้านประมาณตี 3
ปากซอยแล้ว
ใกล้ถึงแล้วครับเรา
ถึงก่อนเขาเล่น
ก่
อนเขาเหลือ
นี่ขากลับนี่ถ้าปั่นจักรยานนี่ขึ้นเนินด้วยนะ
ใช่
ดีนะ
เดี๋ยวต้องให้เขาดิ้งชื่ออะไรนะครูอะไรนะที่ขับรถเนี่ย
พี่ก้อง
พี่ก้องเดี๋ยวให้พี่ก้องไปดูเรื่องกระเป๋าก่อนไม่ได้เพราะว่า สำคัญของสำคัญอยู่นั่นเยอะ
พี่ไม่เอามาด้วยอ่ะ
ไม่พี่ลืมมันรถจักรยานไงตอนพี่
ตอนแรกเอาทิ้งไว้ที่ห้องก็ได้จาน
ไม่ใช่กระเป๋านั่นกระเป๋าถือ
มีอะไรบ้างไหนอ่ะ
ก็มีพวกบัตรประชาชนบัตรคนพิการอะไรแล้วก็พวก อะไรเขาเรียกอะไรแบบนั้นสำคัญพวกบัตรATM
ครับพี่เมฆตอนงานโกบอลที่ผ่านมาพี่เอ็มเชียร์ทีมอะไรนะขอนแก่นนะ พัชแก่น
เนี่ยเอ็มชวนอาจารย์เนี่ยอาจารย์ตัวใหญ่ๆเนี่ยชวนอาจารย์เล่นรวมทีมเล่นโกบอลเลย
โอ้โห
ฮะ
บอลพี่จ๋า
ไม่ ถ้าฉันเล่นโกอย่างอื่นพอไหว อะไรวะ
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้เข้าศูนย์เนี่ย ต้นไม้เยอะ ต้นไม้ประมาณ2-3 ต้นน่ะ เยอะเลย เดี๋ยวตอนเที่ยงมีอะไรกิน
กินต้องไม่
ตอนเที่ยง ไม่รู้ไม่รู้สิ ดีเหรอ
งานตัวเรา
เมื่อวานก็ก๋วยเตี๋ยว
มาปีแหละเราไม่เคยเจอแต่พี่เจอบ่อยละ
ยุ่งแหวะ
เชิญเพื่อน แสดงความคิดเห็นเชิญเพื่อนปุ่มถ่ายทอดสดกับผู้คน สลับให้เป็นกล้องเครื่องมือ F8 สด ความคิดเห็นจะปรากฏ
ตื่นตี 5
เสร็จสิ้น
เลย